ราหูย้ายนะคะ ดวงเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยน เราจะมาเช็คดวงเนื้อคู่หรือนะคะ คนที่ใช่ของคุณในประตูถัดไป ฟังให้ดีนะคะ ประตูถัดไปนะคะ คนเรานะคะ ชีวิตเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลานะคะ เราจะมาเช็คดวงกับหมอดาวนะคะ คนที่ใช่ของคุณในประตูถัดไป ลักษณะจะเป็นอย่างไร ดวงเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนราหูย้าย แน่นอนจะต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงในชีวิตคุณแน่นอนนะคะ เช็คดวงไปกับหมอดาวนะคะ ราหูย้าย รักที่ใช่ของคุณในประตูถัดไปลักษณะจะเป็นอย่างไรนะคะ น้อมจิตน้อมใจนะ พลังงานรวมนะคะ แรนดอมนะ ลักษณะคนที่ใช่หรือเนื้อคู่ของคุณในประตูถัดไป หลังจากราหูย้าย ชีวิตเปลี่ยน อะไรจะเปลี่ยนโดยเฉพาะเรื่องความรักลักษณะคนที่ใช่ของคุณในอนาคตหลังจากราหูย้าย จะเป็นอย่างไร ว้าว ใครที่มาเจอคลิปหมอดาวคลิปนี้นะคะ นี่คือดวงของคุณนะคะ ลักษณะคนที่ใช่ของคุณในประตูถัดไป คนคนนั้นจะเป็นคนที่มีมีเสน่ห์นะคะ พูดจาอ่อนหวาน สติปัญญาหลักแหลมนะคะ ที่สำคัญเป็นคนที่มีความสามารถทำงานหลายอย่าง เป็นคนไฟแรงนะ ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มหรือสาว คนคนนั้นจะเป็นคนที่มีความสามารถล้นเหลือนะคะ สามารถทำงานหลายอย่างนะคะ มีสติปัญญานะคะ รู้เท่าทันคนนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์น่าหลงไหล คนที่ใช่ของคุณลักษณะแบบนี้ค่ะ มาดูคนอ่าลักษณะใบที่สองนะคะ คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่อาจจะอยู่ในเครื่องแบบนะ เป็นคนตำรวจทหารนะคะ หรือเป็นคนทางไกลค่ะคุณ คนคนนี้ค่อนข้างจะเป็นคนที่นะคะ อ่า อยู่ในเครื่องแบบแน่นอนล่ะนะคะ เป็นคนที่อยู่ทางไกลนะคะ คนคนนี้ลักษณะคนคนนี้นะคะ คือคนที่ใช่ของคุณในอนาคตค่ะ คนทางทางไกลนะคะ อาจจะเป็นต่างชาติหรือต่างศาสนาก็ได้ แต่คนคนนี้ทำงานราชการนะคะ ทำงานอยู่ในเครื่องแบบตำรวจทหารนะ มาดูใบสรุปจ้า อุ๊ยนะคะ จะเป็นรักที่วัยแตกต่างกัน อาจจะแก่กว่าหรือเด็กกว่า แต่แน่นอนล่ะ ลักษณะคนที่ใช่ของคุณนะคะ ต่อให้เด็กกว่าหรือแก่กว่าจะเป็นรักที่มีความทุ่มเทให้กันนะคะ เป็นรักที่มั่งมั่นคงนะคะ เป็นความรักที่จริงใจนะคะ เนื่อเมื่อคุณเจอความรักในอนาคตของคุณเนี่ยนะคะ ชีวิตคุณจะเปลี่ยนนะคะ ตามราหูที่ย้ายนะคะ คนที่ใช่ของคุณในอนาคตนะคะ หนึ่งละมีเสน่ห์มากความสามารถ สอง เป็นคนทางไกลหรือคนในเครื่องแบบ สามนะคะ อาจจะเด็กกว่าหรือแก่กว่าก็ได้ แต่เป็นความรักที่ผูกพันนะคะ เป็นความรักที่ทุ่มเทและจริงใจอบอุ่นหัวใจนะคะ เป็นความรักที่นะคะ จะดูแลกันนะคะ เหมือนแม่กับลูกหรือเหมือนพ่อกับลูกนะคะ เป็นความรักที่ทุ่มเท เป็นความรักเป็นความรักที่มั่นคงนะคะ ขอให้คุณเจอไวๆนะ ใครที่มาเจอคลิปหมอดาวคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ นี่คือดวงชะตาของคุณนะคะ จักรวาลดึงดูดให้คุณมาเจอหมอดาวคลิปนี้ ต่อให้คุณ ยังไม่คิดเรื่อง ความรัก มันก็มาหาคุณแน่นอน เพราะมันคือโชคชะตานะคะ ขอให้โชคดีเจอรักที่ดีนะคะ หลังจากราหูย้ายขอให้ลักษณะเนื้อคู่ของคุณ อันนี้ใครใครชอบน้อมรับ ใครไม่ชอบปล่อยผ่านนะคะ โชคดีค่ะ ขอให้เจอรักที่ดีนะ